รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่เห็นจะได้เลย
ทำไรวะแก้ว
นิ้วตอดปากกา
ตอดมันใช้กับปลาไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้เขาเขียน
ปลาเนี่ยตอดอาหารจุ๊บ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 
ก็ไม่รู้เขาบอกอย่างนั้นก็เลยโทรศัพท์ไปถามเขาบอกว่าเนี่ยเอาให้ปากกามันติดมือขึ้นมาได้เลย
กำไหมกำไหม
ถ้ากำเขาเรียกกำปากกาเอออันนี้ตอดเขาบอกว่าเนี่ยทำมือเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วปากกามันขึ้นติดมือเข้ามาเลย
มือถือปากกาใช่ไหม มือมันเหนียวเปล่าใส่กาวมาเปล่า ไม่แน่นะ
ไม่นะนี่เขาบอกไม่มีนี่นี่นะครับ อะไรอะไร
ทำไม่ได้หรอกมั้ง
มาหาใครครับ
อะไรอะไรน้อง
มาหาใคร
อยู่ดีเดินขึ้นมาเนี่ยคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ใครมา
ชื่ออิงครับ
ชื่ออิงอิงเหรอ
อิง อ๋อที่สมัครมาเนี่ยแหละนิ้วตอดปากกาเนี่ย
น้องเนี่ยนิ้วต่อปากกาเหรอไหนเอานิ้วมาดูดิ
ครับ
เฮ้ยนิ้วนิ้วปกตินี่
อืมไอ้ที่ว่าตอดเนี่ยคือยังไงตอดเนี่ย
ก็วางไว้แล้วมันก็ขึ้นมา
วางไว้แล้วมันก็ขึ้นตามมือมาอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เมื่อกี้มันแค่นี้เลยเหรอแล้วขึ้นมาได้เลยเหรอวะ
อืม
ใช่ครับ
เนี่ยมันติดขึ้นมาเฮ้ยได้เว้ยแก้ว
นี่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  เฮ้ยเมื่อกี้เขาอยู่เลยนะเมื่อกี้เขาอยู่เลยนะ
เฮ้ยอัศจรรย์ พี่ก็ทำได้แก้ว
อ่ะลองลอง
เอาเอากดไปแน่ๆหน่อยลูก
แล้วแล้วแต่
อ่ะอ่ะแล้วลอง
ไม่ได้ครั้งเดียวเมื่อกี้นี้เอาลองทำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เอาแบบที่พี่มอง
แห่
อ่า
เมื่อกี้นี่อะไรไอ้แห่เนี่ย
รวมพลังรวมพลัง
ลงมาล้าง
อ๋อรวมแล้ว
รวมพลังรวมพลัง
มาได้แค่นี้
ได้แค่นี้รวม
แห่
เอาลองดู
แย่
ยังไงยังไงยังไงมันมันมันเรายังไงอ่ะเราหนีบเข้าไปเหรอเผื่อคนอื่นจะทำได้
ไม่หนีไม่หนี
ไม่หนีบด้วย
แต่เฉย
แตะเฉยๆแล้วมันเรียกตอดไง
เออ
อ๋ออ๋อ
ทำไมทำไมเรียกตอดทำไมเรียก
อ๋อพอแล้วอย่าสูงมาก
ทำไมทำไมเรียกตอดอ่ะ
อ๋อพี่รู้ละเขาเขาเอานิ้วนี้แล้วเอานิ้วนี้เอานิ้วนี้ดันออกนิ้วนี้ดึงเข้าเว้ยนี่นี่นิ้วนี้ดึงเข้าเออ
ทำไมทำไม เหรอ
ๆอ่ะลองดูนะ
ลองดูลองดูลองดูนะลองดูนะเอานิ้วนิ้วนี้ดันออกนิ้วนี้ดึงเข้า ไม่ไม่ได้ เทคนิคมันคือไงมันเทคนิคมันคือไงวะ
มันเป็น skill
มันเป็น skill ถามว่าเทคนิคคืออะไรมันเป็น
อันนี้เรียก
skill คือไม่มีเทคนิค skill เป็นเรื่องของทักษะเพราะว่าทำซ้ำบ่อยๆจะทำได้เฮ้ยเพื่อนๆทำกันใหญ่เลยแค่ไปไปลากมันสักตัวดิก้าว
ทุกวัน อ๋อ
ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
ไปดู
ชอบชอบตอนเดินเข้าอ่ะ
บุคลิกเขา
เดิน เหมือนลูกนกเหมือนลูกนกที่ขนยังขึ้นไม่ครบ
บุคลิกเขาเป็นอย่างนั้น
ไหวนะเออฝีมือเขาใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะครับ
ครับผม
คุณเคยทำไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับเดี๋ยวให้เขาทำให้ดูก่อนมาลูกพี่
นี่เอ๊ะ
นี่นี่นี่เฮ้ยมันทำได้ยังไงวะเฮ้ยมันทำเออ
เฮ้ยมันเออเนี่ยเขย่าได้ด้วย
เออเออ เห็นแล้ว โอ้ยอ่ะมาลองดูใช้ตรงไหนตอดขึ้นมาบอกเพื่อนนี้
ตรงตรงตรงนี้อะ
ลูก เออฮะ
ตรงเนี้ย
นี่นี่นี่ดูตรงจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ
ผมทำไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้นะเนี่ยเอาสาวมาเนี่ยเนี่ยสาวนี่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 น้องแสกกลางนี่น้องแสกกลาง เถิบมาใกล้
ชั้นอะไรละชั้นอะไรละ อะไรอะไรอะไร
เห็นใกล้อ่ะเห็นใกล้เห็นคิ้วใกล้
เห็นอะไร เฮ้ย นี่คิ้วจริงๆเลยใช่ไหม
คิ้วจริงสิบ้าเออคิ้วธรรมชาติ
คิ้วธรรมชาติเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนเด็กๆคุณยายเอาดอกอัญชันทาให้ค่ะ
เหรอ
ผ้าทาให้ดอกอัญชันค่ะแล้วนอนหลับค้างคืนไปค่ะขนออกมานี่เลย
อ๋อ
อีกลองดูดิลองดู นี่นี่ดูเราดูเรา
โอ้โห
เน่
เฮ้ย
เน่
เฮ้ย เฮ้ย มั่งดิมั่งดิ
มันเป็น skill
เดี๋ยว
มันเป็น skill
ยังไงยังไง
ไม่รู้ รู้แล้วรู้แล้วว่าทำไมมันตอบว่าไม่รู้เพราะไม่รู้ เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยลองดูนี่
มาทางนี้
ทำมันขาเพื่อน
มึงเอาขาเพื่อน
เอา เอาเพื่อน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 มาเลย
เอาเพื่อนเอาขาเพื่อนมาเฮ้ยเอาขาเพื่อนมา ขาเพื่อนไปเอาขาเฮ้ยเอาขาเพื่อนมาเฮ้ย
คนไหนเนี่ยคนไหนคนไหน
อายุเท่าไหร่
แน่ใจ สิบหกแน่นะ
แจ้งเกิดตอนสิบขวบป่ะเนี่ย เด็กบ้าหน้าแก่มากเลย
อ่ะ ทำบนขานี่ใช่ไหม
ทำมันขานี้ใช่ไหมเอาขาพาด
อ่ะขาพาด ขาพาดขาพาด
ข้างไหนข้างไหน ข้างนี้มาเอาขา
ขาพาด
ขาพาดเอามาใกล้ๆสิ
เออนี่นี่นี่เขาจะทำบนขานี่ทำบนขาเพื่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ทำมันขาเพื่อน เออชีวิตเราเฮ้ยเกือบได้เลยเว้ยเกือบได้เลยเว้ย
ช่วยดูนะ
เดี๋ยวจะได้แล้วเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย มันต้องทำอยู่กับเพื่อนด้วย มันทำแต่ขาเพื่อน ต้องมีเพื่อนมาอยู่ด้วย
แต่ ต้องมีเพื่อนเอาขาเพื่อนวางเพราะ
อ่า
โอเคไปพาเพื่อนไปนั่งพาเพื่อนไปนั่งขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพาน้องพาน้องไป
อันนี้ถือว่าเป็นความสามารถนะเป็นความสามารถ
โอเคเอ้ยอันนี้ถือว่าแปลก
ฝึกฝนฝึกฝน
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
โอ้ยนี่มันหนักไม่ได้
อันนี้ได้ไหม
แต่ว่าตอนนี้ดิพอเสร็จแล้วเราจะทำได้อีกทีหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยได้เว้ย โอเคโอเค
เฮ้ยจริงทำ
มันเป็น skill มันเป็น skill มาซ้อมอยู่
โรแมนโจ
ซ้อมไปเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆ
แกซ้อมไว้เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นมาดู โอเคป่ะโอเคนะอ่าโอเค
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
สะใจไปเลย เกาหลีเว้ย ไปต้องรีบไปดีกว่านะ อายังเซโย
เฮ้ย เบ้ เบ้
อะไรอะไรพี่พี่
อันยองฮาเซโย
แต่งชุดนี้มาทำไม
ไปเกาหลีก็ต้องแต่งตัวไปเกาหลีสิ
อืม
เดี๋ยวไปเกาหลีแต่งแต่งธรรมดาก็ได้
นั่นน่ะสิ
พวกเนี้ยตกเทรนด์ in trend นี่ต้องใส่ชุดเกาหลีเลย
เอาเหรอ
ต้องแต่งแบบนี้เลยเหรอนี่นี่ไปเองหรือว่าไปกับทัวร์
ต้องแบบนี้เลย ไปกับทัวร์สิ
แล้วพวกคนอื่นๆเขาเขาแต่งอย่างนี้ไหม
แต่งอย่างนี้ไหม
เฮ้ยเขาไม่แต่งแบบนี้พวกนี้ตกเทรนด์ไง
เหรอ
ต้องแบบเขานี่แต่งตัวเป็นเกาหลีนี่ไปตมจะได้ผ่านเขาง่ายๆไง
เหรอ
เอ
อ๋อ
อ
อ๋อมีประสบการณ์
นึกว่าเป็นพวกเดียวกันว่างั้นเถอะ
โอเคไปก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
อายัง
ไปเกาหลีอ่ะ
โย
ต้องแต่งอย่างนี้
แปลกใจว่าตอมอจะให้เข้า
นั่นเลยดิ จะรู้ได้ไงว่าเป็นพวกเดียวกัน
ไทยก็อยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมลาเมืองไทยก็อยู่เมืองไทยตั้งนานหลายปีผมลาเมืองไทยก็อยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมลาเมืองไทยก็อยู่เมืองไทยตั้งนานหลายปีผมลาเมืองไทย
อะไร
อะไรเนี่ยเมื่อกี้เต้นใช่ไหม
อะไรครับ
เต้นเนี่ย
ไอ้นี่นี่อะไร ไอ้นี่นี่อะไร
ดึงดาวดึงดาว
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 อ๋อจะดึงดาวให้ลงมา
ใช่ถูกต้อง
เขาเต้นกันอย่างนี้แล้วแก้วเดี๋ยวนี้
อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องเต้นแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ฮะ อะไร
ทำไมเนี่ยจะเปิดตำหนักเหรอร่างทรงเหรอรับทรงเหรอ
ไม่ใช่
แต่งอะไรเป็นเป็นอะไรกุมารทองใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่า
ยิ่งดูออกอ่ะ
รู้ได้ยังไง
เราโถ
ดูออกเลยเหรอกุมารทอง
แต่อย่างนี้ไม่รู้ก็แย่แล้วแก้ว
โอ้โห
อาจจะเปิดบริษัททัวร์
เดี๋ยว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 
แม่บริษัท
แต่งชุดนี้เปิดบริษัททัวร์
ถูกต้อง
เกี่ยวอะไรไม่ทราบ
ทัวร์ทัวร์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยท่องเที่ยวอะไร
ท่องเที่ยวไทย
โอ
ต้อน้รับนี่ เอ บี ซี
อ่าครับเขาต้อนรับ
ฮะ
เอ อี ซี ครับ
เขาเปลี่ยนแล้วเหรอ
เขาเปลี่ยนไอ้
เอาตั้งแต่เริ่มว่านี้แล้ว
อ๋อเหรอ
เขาชื่อเอ อี ซี แต่แรกมันไม่มีใครชื่อ เอ บี ซี เลย
อ๋องั้นเป็น เอ อี ซี
อาเซียนนี่อาเซียนอ่
อาเซียน
ก็
า
เลย
เลยต้องแต่งชุดไทยๆ
อ่าใช่
ถูกต้องถ้าสนใจนี่ add ไลน์มาได้อาไทยอาไลทัวร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชื่อเหรอ
เฮ้ยอะไรทัวร์เลยอ่ะ
ชื่อ อาลัยทัวร์
มันจะเศร้าไปไหมอะไรทัวร์ชื่อมันจะดูไม่มงคลเปล่าอา
มันเป็นชื่อที่แบบลูกทัวร์พอมาใช้บริการแล้ว
เป็นยังไง
อาลัยไม่อยากกลับบ้าน
อ๋ออะไรอาวร
อาลัยอาวรณ์
อะไรอาวรมีโปรแกรมอะไรบ้างอ่ะไปเที่ยวอะไรบ้างเผื่อผมจะได้ไปไปบอกเพื่อนฝูงไง
มีโปรแกรม มีโปรแกรม Microsoft เอาไว้พิมพ์งานเนี่ย
โปรแกรมไมโครซอฟท์ โปรแกรมท่องเที่ยวสิครับอา
โปรแกรมท่องเที่ยวเหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาน้อย ถึงน้อยที่สุด
อืม อืม
ก็จะใช้โปรแกรมวันเดียวเสียวไม่หยุด
คือเที่ยววันเดียว
ถูกต้อง
เสียวไม่หยุด
เสียวไม่หยุด
วันเดียวพอเลยเหรอ
วันเดียวพอ
เที่ยวเมืองไทยหรือเที่ยวที่ไหนเนี่ย
เที่ยวเมืองไทย
อ๋อวันเดียวจะไปไหนได้วะ
อืม
เริ่มจากอนุสาวรีย์ชัย
โอเคอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
วนขวาสามรอบ
ไปยังไงเดี๋ยวก่อนไปยังไงวนขวานี่
วนขวาไง
วนขวาด้วยอะไรด้วยอะไร
ด้วยมอเตอร์ไซค์วนขวามันยังเสียวไม่พอ
ครับ
กลับมาวนซ้ายอีกสามรอบ
เออ รถเสาวรีมันวนขวาอย่างเงี้ยอาวนซ้ายมันมันก็สวนนี่ครับ
วนซ้ายมันย้อนสอนไง
เออ
มันจะได้เสียวๆไง
เสียวไม่หยุด
เสียวแล้วไปไหน
เสียว บิดไปตรงเส้นพญาไท
อ่าออกพญาไท
เหยียบไปร้อยแปด
โอ้โหร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบเงี้ย
ร้อยแปดร้อยเก้าแล้วก็ไปร้อยสิบ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวไม่ใช่ร้อยแปดสิบเหรอ
ไม่ใช่ร้อยแปดสิบ
อ๋อ
ขับไป
เอ็นไปโอเค
ไปถึงไหนเนี่ย
สยาม
แค่นั้นเองเหรอ
แค่นั้น
ทั้งวันเลยเหรอ
เอาถึงสยามแล้วอ่ะ
ทั้งวัน พอถึงสยามก็หมดเนี่ย
อ้าว
ทัวร์มีแค่นี้เลย
ทัวร์มีแค่นี้แค่นี้
ไม่มีกินไม่มีอะไร
ไม่มีไปหากินเอาเอง
ว่าจะเจ๊งไหมวะเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นชาวอะไรเนี่ยอะไรวะ
เป็นชาวต่างชาติก็มาเที่ยวชมเมืองไทยไง
โอ้ เหรอ
อ๋
ถูกต้อง
โอ้มันคงสนุกกันเนาะอ๋อ
ออ๋อ
ใช่เป็นคน
อ๋ออ๋อ
มันสนุกมาก
มีโปรโมชั่นอะไรไหมอ่ะ
มีโปรโมชั่นถ้าตายยินดีจัดงานศพฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่พอเพียงเท่านี้
คือ
ฟรีโรงฟรีศาลาฟรีวัด
เหรอ
จ่ายแค่พระสวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กอะติ๊กอะติ๊กไปทัวร์ด้วยกันดิชวนติ๊กไปทัวร์ด้วยกัน
อะไร เป็น ติ๊กเนี่ยเป็นหัวหน้าทัวร์โฮสเตส
อ๋อ
อ่ะไกด์อย่างเงี้ยเป็นไกด์อย่างเงี้ย
เป็นไกด์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฮสเตสคืออะไรคือเขามีแต่แอร์โฮสเตสนะ
เหมือนแอร์โฮสเตสแต่เป็นทัวร์โฮสเตส
เออ
อ๋อ
คอยดูแลต้อนรับ
เป็น ใช่
ไม่ใช่ตัวบกธงใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นตัวบอกตัวตัวบอกตัว
เอาตัวบกธงเลยเหรอไอเนี่ยตัวบกธงเหรอโอ้โหตายแล้ว
ตัวบอก อยากเห็นไหม
เอาเอาได้สิมาสิ
ติ๊ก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 
ทัวร์
เดี๋ยว
ทัวร์ฮอสเตส
ทุกทีนะกลัวต้องไปนี่เหรอ
อะ ใช่ คนโบกธง
ชื่ออะไรนี่
เมียงใจ ชื่อเล่นชื่อชื่อเล่นชื่อเหม่งใจชื่อจริงชื่อแยกเหม่งใจ
ชื่อแก๊งสี่แยกเลย อ๋อ
ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองไทยนะครับเพราะว่า
เออว่ามาแล้ว
คนอยู่นี้เนี่ยคนจีนเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยเพราะฉะนั้นเราต้องพาทัวร์พาเที่ยวกัน
อืม อ่า
อ๋อเหรอเป็นคนพาเที่ยวเหรอ
มีระยะสั้นๆระยะยาวๆนี่ไปพาเที่ยวครับพาเที่ยว
อ๋อ อืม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 
จะไปเที่ยวไหนล่ะครับ
แล้วไม่ไม่นี่รับรับตั้งไหนไหนเนี่ยมามารับที่เสาวรีเหรอหรืออะไร
มารับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ตั้งแต่ลงเครื่องเลยสมมุติว่านี่เป็นทัวร์เป็นหัวหน้าทัวร์
อ่าเป็นทัวร์เป็นทัวร์
น่าอยู่นี่เดินเข้ามา ลงจากเครื่องมา
ลากกระเป๋ามาลากกระเป๋า
หิ้วกระเป๋ามาเลย
Welcome to Thailand Tom Tom where you go last night I love เมืองไทย I like ผัดผง
เดี๋ยวนะโทษโทษโทษไอ้ช่วงนี้เราตักทิ้งได้ไหมอายเขาอะ อายเขาจริงๆนะว่าลงมาได้เยอะแยะไปหมดเลยมาซ้อมจำตรงนี้อายเขาอะ
พอจบเพลงพอจบพอจบ
ข้างหลังข้างหลังติดกันเลย
พอจบเพลงฮัลโหล
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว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 
เมืองวกที่แล้วคงจริงมาสามร้อยคง
จะเป็น
เมื่อยไหลเลย
ทำไมครับ
โหนมไหว้โหนมไหว้เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เยอะมาก
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือกัง
นอบน้อมนอบน้อม
น้อมน้อมเหรอ
กังต้องรับ
นอบน้อม
โอ้ดี
อ๋อ
เป็นการต้อง
มากเลย
ประทับใจเห็นแล้วประทับ
รับสำหรับประทับ
นี่ประทับใจ
ใจ
ใจ
นะเนี่ยอะไร
ใช่
เห็นเห็นแล้วประทับใจ
ทัวร์นี้ประทับใจ
อันดับแรกพวกอะไรเยี่ยมมอบ
มีพวงมาลัยให้
มอบให้เวลาลงเครื่อง
เป็นมารยาทของหญิงไทย
พวงมาลัยดอกไม้ดีมากเวลามาพวงมาลัยดอกไม้
งานฝีมือ
มอบพวงมาลัย มอบ
พวงใหญ่
พวงใหญ่
พวงใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ยังใหญ่เขียงว่าอาไทยอะไรทัวร์ยิงดีต้องรับมา
มอบให้ทุกคน
มอบให้ทุกพงเลย
เคยมาเที่ยวเมืองไทยทีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อันนี้เห็นอยู่ตังวักนะ
อันนั้นพอเขาพอเขาไม่ได้ใช้อะไรก็ไปแขวนที่ต่ำวัก
อ๋อเป็นมงคล
อ่า นี่พวงมาลัยไปแล้ว
ฝากเอาไว้ อ่า
อืม
เรียบร้อยแล้วก็เบิกบาน
เออ คุ้มตามากเลยอยู่ตำวักเนี่ย
นี่พอเสร็จแล้วนี่พอเหนื่อยเนี่ยมันก็พา
พวงมาลัย
ครับ
มานั่งเฮียเฮียจ๋า มาเหนื่อยแล้วเราก็ต้องต้องรับต้องรับต้องรับทุกคงแหมนี่
ต้อนรับ
ไหนๆมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอะไรนี่
อะไรอะไร
อ่าเช็คตัวสิคะเช็คตัวให้ได้สะอาดสะอ้างสะอาดสะอ้าง
อะไร เช็คตัวทำไมนะผ้าเย็งเหรอผ้าเย็ง
มาหยิบผ้าเยง
ผ้าเย็งก็เป็นเล็กๆที่เป็น
เออเออ
ตอกๆนี้นะ
อันนั้นมันเดี๋ยวไม่ทางไม่เช็ค
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ้าเยงผ้าเยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขนาดนี้ว่าอยู่สุวรรณภูมินะ
นั่งกลางสุวรรณภูมิเลยค่ะ
แล้ว
นั่งกันแล้วก็
เรามาต้อนรับอย่างนี้เลย
ต้องรับอย่างนี้เลย
ทำไมไม่เอาผ้าเย็นผึ่งเล็กๆมาเช็คกัน
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเยง
อ๋อ อ๋อ
ผ้าใหม่หรือผ้าอะไรนี่ใช้แล้ว
เมื่อเมื่อมีกิ่งใช่ไหม
อ่า
นี่จริงสิ
ยังไม่ได้ซักโอ้ยโอเค
โอ้
อืม
ไม่เช็คได้ไหมไม่เช็ค
โอ้ยไม่เช็ดได้ไหมอ่ะขอขอไม่เช็ดได้ไหมขอไม่เช็ดได้ไหม
อะไรนะไม่ได้นะต้องให้สะอาดสะอ้าง
นี่
ต้องให้สะอาดสะอ้าง เรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนยังไม่เรียบร้อยเราเป็นไกด์หน้าตาต้องให้สะอาดสะอ้าน
ใช่ใช่
เออ นี่แหละเออ
เล่นซะแม่งหายเลยนะ
ต้องสะอาดสะอ้าน
จ้า
อ่าโอเค
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
อ้าวพี่ไหนบอกไปเกาหลีไง
ไปมาแล้วไง
ไปไปบ้าเกาหลีไปแป๊บเดียวเพิ่งออกไปเมื่อกี้กลับมาแล้วได้ไง
ไปเที่ยวเกาหลีเหรอ
แล้วเป็นไงนี่ไปเกาหลีแล้วเหรอ
ติดอยู่สถานทูตนี่แหละ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
แล้วบอกแต่งไปเกาหลีแล้วไง
ชุดของเขาไม่มีปัญหา
อ๋อพี่ไม่มีปัญหา
ไอ้ข้างหลังเขาดิ
ทำไม
หัวหน้าทัวร์
ทำไมทำไม
ก็เดี๋ยวดูมันแต่งตัวดิเดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
ไม่แต่งไม่แต่งตัวก็เป็นไม่น่าก็ต้องผ่านอยู่แล้ว
ชุด
ไม่น่ามีปัญหา
อย่างเงี้ยผ่าน ดูมันดิ
เป็นไงสวัสดีครับ
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยแน่นอน
เดี๋ยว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 
ชุดนี้เหรอ
ไอ้นี่เป็นเจ้าของบริษัท
เขาเรียกผมไม่ด่าไอ้นี่คนเนี้ยใคร
นี่ฟิล์มรัฐภูมินะฟิล์มรัฐภูมิที่แข่งมอเตอร์ไซค์อ่ะจำได้ไหม
ไม่ใช่
รัชภาค
อ๋อนั่นฟิล์มรัฐภาค
รัชภาค
ว่าดิเฮ้ยเป็นเป็นนักร้องเป็นดาราเพราะไปแข่งมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
ไม่ใช่
คนละฟิล์มกันใช่ไหม
คนละฟิล์มกัน
เฮ้ยแต่งชุดนี้ทำไมเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้กำลังเดินสายเล่นวอลเลย์บอลอยู่ครับ
อ๋อหนัง
ครับ
หนังใช่ไหมเล่นสตรีเหล็กไง
อ๋อสตรีเหล็ก
สตรีเหล็กตบโลกแตก
อ่า
เรื่องราวไปกับทีมเดิมไหมทีมเดิมไหมสตรีเหล็กเนี่ย
มัน
ไม่
ภาคต่อหรือ
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม อันนี้ใหม่เลยครับ เป็นประวัติของสตรีเหล็กจริง
อ๋ออ้าวแล้วแล้วไงเราก็ต้องเป็น
ใช่ครับๆ ผมเล่นเป็นสตรีเหล็กในวงเลย
หนึ่งในทีมนั้น
คือทีมสตรีเหล็กที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วน้องๆอาจจะอาจจะยังไม่ไม่ไม่
อาจจะไม่ทัน
อาจจะไม่ทันนะ
เพราะว่าเป็นทีมที่แบบว่าเป็นทีมชายถูกไหม
ทีมชาย
แต่ว่าเขาใจหญิงว่างั้นเนอะอ๋อเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นเป็นเป็น
เล่นเป็นผู้หญิงเลยครับใช่ครับ
แล้วต้องแต่งหน้าแต่งตา
ก็
ไหมครับ
ใส่วิกผมยาวแล้วก็แต่งหน้าเป็นผู้หญิงเลย ติดขนตาติดอะไรอย่างเงี้ย
เขินไหมตอนเล่น
ก็ตอนแรกเขาติดต่อมาผมก็รับเล่น
ครับ
แต่ผมไม่ได้ถามว่าพี่พจน์อานนท์เนี่ยจะให้ผมไปเล่นเป็นอะไร ผมก็คิดว่ายังไงผมก็ต้องเป็นผู้ชายในทีมอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ
ครับผมพอ
ปรากฏว่า
วันที่ไปถ่ายปุ๊บเขาให้แต่งหญิงผมบอกเฮ้ยพี่พี่พี่แต่งทำไมเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าเอ้าก็เล่นเป็นผู้หญิงไงบอกเฮ้ยผมเล่นไม่ได้
อ๋อ
คือแบบว่าหุ่นมันก็ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องเปลี่ยน character
อ๋อ
มันถึงจะแบบว่าจะท้าทายความสามารถหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอไปเล่นเป็นไง มันไหม
โอ้รักมากเลยตอนนี้
แหม่สงสัยจะเจอทางที่ใช่ในสิ่งที่ใจชื่นชอบซะแล้ว เรื่องเมาส์มันของสาวฟิล์มเอ้ยหนุ่มฟิล์มจะแซ่บฮาเวอร์ขนาดไหนช่วงหน้ามาติดตามชมกันต่อนะฮะ
สนับสนุนโดย ยาธาตุสี่ตรากิเลน อ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา Suzuki Swift อาร์ เอ็กซ์ ชีวิตสนุกได้อีก ใหม่กระทะ Gladiator Pro จาก Seagull วุ้นเส้นตรามังกรคู่ คุณภาพทุกเส้น อร่อยทุกคำ เป่า M Wash Liquid Green Technology น็อกคราบไม่น็อกเครื่อง เอ ไอ เอส
ด้วยการสอนของคุณพ่อให้เห็นถึงคุณค่าของการทำงาน ทำให้คุณเจี๊ยบยึดถือปฏิบัติจนประสบความสำเร็จในชีวิต
สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ ครอบครัวของเราขายก๋วยเตี๋ยวมา ห้าสิบ ปี เจี๊ยบและพี่น้องเกิดและเติบโตในร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ผมรู้สึกภูมิใจมากนะที่ลูกผมเรียนจบแล้วก็มีการงานทำที่มั่นคงนะแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมากในครอบครัวฮะ
ตอนนี้เจี๊ยบเป็นอาจารย์ค่ะ แต่พวกเราสามคนพี่น้องก็ยังมาช่วยงานที่ร้านอยู่เป็นประจำ เพราะเรารู้ว่าทุกหน้าที่ทุกอาชีพมีความสำคัญ ถ้าเราทำโดยมองเห็นคุณค่า เราก็จะทำด้วยความเต็มใจและเต็มที่ค่ะ ความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการทำงานของป๊ากับแม่ เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ส่งเสริมให้พวกเราทุกคนมุ่งมั่นศึกษาจนมีความสำเร็จในวิชาชีพค่ะ
แรงบันดาลใจจากครอบครัว สร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ สานรักจาก เอ ไอ เอส